ได้ไหมลมหมุนแล้วซัดเรือแท็กซี่อ่ะ
อ๋อ เรือล่มเลยอะนะ
ตอนนั้นน่ะช่วยมาได้หกคนแล้วหายอีกสองใช่ไหมปฏิบัติการค้นหาเจอแล้วนะลอยขึ้นมาแล้วทั้งสองเลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามค่ะ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับบริษัท รีโวเมด ไทยแลนด์ จำกัด ลงนามบันทึกความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพได้อย่างเท่าเทียม
คือบริษัทเดโวเมดเนี่ยซึ่งมีความชำนาญในแง่การผลิตหรือผลักดันองค์ความรู้ใหม่ให้เป็นนวัตกรรมให้ได้เนี่ยเกิดผลิตภัณฑ์เกิดประโยชน์จริงกับประชาชนไทยครับ
เราจะยกระดับอุตสาหกรรมและนวัตกรรมเนี่ยให้อยู่ภายใต้การผลิตที่เป็น จี เอ็ม พี เป็นต้นแบบในการรักษาให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ